ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่ผม Stampmer TV วันนี้ผมก็จะอยู่ในเกม อาร์ วี นะ และตอนนี้ผมได้เล่นเอลสูสักที เล่นมาตั้งนานเพิ่งได้เล่นเอลสูตัวมีน เพราะว่าโดนแบนบ่อยมากในแรงนะ เอลสู โอ้โห เปิดมาโดน first blood นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตีนกแต่อันนี้ ยิงไปสักหนึ่งนัดเปิดประเดิม ชัวชัวเอาว่า double kill ถึงเราจะโดน first blood แต่เราได้ double kill โอ้ย ล้านนกไม่ทันนะ เจียวนะไปอยู่ตรงกลางวางแถบไว้ก่อนนะ ฟาร์มฟาร์ม
ศัตรูหายไปแล้ว
ได้ ulti อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งเห็นเฮ้ยเฮ้ย ตัวอันตรายอยู่ โอ้โหไม่โดน โดนหนึ่งนัด โอ้โห โอ้โหไม่โดนอีก
กำลังไปช่วย
ล้อมหน้าล้อมหลังเลย
โจมตี บัตเตอร์ฟลาย
หนึ่งนัด ยิงคีบก่อนดีกว่า โอเคคีบสลาย ก็ใหญ่บอกว่า โอ้โหไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวฟิกไม่ทันตาย อือเฮือ โอ้โหจะเล็งอาเซนก้าเมื่อกี้ ขอโทษแล้วก็ปลอบตัวเองเยี่ยม
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฝั่งนู้นแบบ skin แบบตึงๆทั้งนั้นอะ
ถอย
อันติมูอันติเมต โคติมี่
ถอย
ติมี่ออกไปแล้วก็เชื่อมต่ออีกครั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี
เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอา
ขอโทษด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเก็บมัน
An enemy has been defeated.
โอ้ นิดเดียว
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ยิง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  มาอีกแล้วเทลนะ หนึ่งนัด
ศัตรูหายไปแล้ว
หนึ่งนัด โอ้โหนิดเดียว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถอยก่อน
An ally has been defeated. สัญญาณเน็ตขอโทษด้วย
โอ้โห
เราชนะได้นะ
แทงหนามาก
Enemy has been defeated.
โคตรแรงทั้งถึกทั้งแรง หนึ่งนัด
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
เอาไปอีกนัด
กำลังไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี An ally has been defeated.
โอ้โห
กำลังไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
Your tower
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะเอา เล่นโคตรโง่เลยเมื่อกี้ผม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว ฝากดูแลป้อมด้วย โจมตี กำลังกลับไปกันบ้าน
โอ้โหแบบเพนคือถึกมากโคตรถึงโคตรถึก ไม่ใช่เทนนี่เออมันชื่อเทน ไม่โดนอีก
สุดยอด
เปิดแมปดู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยู่นี่
Your tower has been destroyed.
เซนก้าเซนเกอร์ ไม่เห็นแล้วเสียดาย โอ้โห ไปอยู่นั้น
กำลังไปช่วย Slayer has been defeated.
ไปเลนนั้น
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ฮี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  เอาบอมกลางได้เลย โอ้โหมันมาอีกแล้ว ไม่โดนด้วย หนึ่งนัดไปที เดี๋ยวคิกซี่ โอ้โหไม่โดน ช่วยคิกซี่กัน โอ้โหไม่ตาย เกือบตายยากตายเย็นจัดบัตเตอร์ไฟเนี่ย เฮ้ยก็แรงเกินมาก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปรีเลือดก่อนดีกว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย Dragon and Slayer have evolved. ความทรงจำจะยังคง Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Shut down. Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
โอ้โห การมันนี้ โอ้โหไม่โดนอีก ยิงธรรมดา เออสวย
Enemy bloodbath.
เทียวนั้นออกดูดเลือด มันก็เลยมาโคตรแรง
อยากจะเชื่อ
เล่นง่อยมากตานี้
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่ Your tower has been destroyed.
เฮ้ยคีซีก็ตัดเลือดแล้วอื้อฮือฮือ เอาให้ได้สักคิวแล้วกันตานี้
นั่นแหละที่สร้างสื่อสมุน Dark Slayer
โอ้โหเอามังกรนี่
Enemy ultimate. Enemy double kill. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหโดนหัวเราะใส่ด้วย
ก็เท่านั้น
พุ่งตรงนะคือแบบไม่ไหวเลยเทวนัทไม่เกิดเลย เล็งไม่โดนด้วยเลย
ถูกโจมตี
ถามจริงวับจังวะ
Enemy has been defeated.
ตายสักทีเพน ไอ้เคนหรือเพน ช่างอะ
Your tower has been destroyed. ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ปืบปืบยิง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยิงยิงยิง เราของตามเราก็ต้องฟาร์มครับ ถึงมีโอกาสชนะเพียงน้อยก็ต้องพยายามต่อไปนะ คือแบบเอา buff เอานู่นเอานี่คือเอา object คือแบบ อุ้ยเดี๋ยว ดึงสวย สวย สวย ช่วยตีมี่เหรอ โอ้โห หนึ่งนัด คิดตอนแรกคิดว่าไม่โดนละ ได้อยู่ได้อยู่ไปเอา object เอา object ได้อยู่โอ้โหแม่งเพนเฝ้าเลย ไม่โดนด้วย เอาบัตก่อนดีไหม โดนหนึ่งนัด เฮ้ย ถึงจะตายก็ตาม โคตรเดือด โคตรเดือดเลยเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ตีมี่กดชุบแล้วชาลอตรำปูบปูบปูบรำรำรำ โอ้โหเฮ้ยชาลอตตายน่ะตายน่ะสวยตีมี่ ไปช่วยเลย วางแถบไว้สักอันเดียว โอ้โหมันเฟดดาร์กเลย ฟิกแล้วก็ซูม โดนใครไม่รู้แต่โดนแล้วหนึ่ง หนึ่งนัด สวย หนึ่งนัด เปิดแม็กได้ก่อน เทียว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  โอ้ย ต้องเข้าบู โอ้โห สวย เราเริ่มไล่เก็บได้นะ เผื่อบัตเตอร์ไฟคือแบบเหมือนบอสแมปอะถ้าไม่รุมนี่คือแบบตายยากมากบัตเตอร์ไฟอะ ย่ำกระหม่อมอะอือ โคตรแรง หัวคิกซี่ไปเจ็ดคิว ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
Nice assist. An enemy has been defeated. Infinite Slayer has appeared.
โอ้โหไม่โดน หนึ่งนัด ไม่โดนอีก อุ้ยอีกนัดเดียวเออ เอาป้อมหน่อย ซอยยิงยิงยิง ยิงไม่ถึงว่ะ ตัวไฟมาอีกแล้วบอสแม็กเอ้ยโดนตันเลย โอเค เอาป้อมหน่อยเอาป้อมหน่อย พลิกชนะได้บอกแล้วถึงมีโอกาสชนะเพียงเล็กน้อยก็ต้องพยายาม โดนหนึ่งนะ ถอยก่อน อันตรายมาก ขอเปิดแมปไว้ก่อน หนึ่งเม็ด อู้หูอู้หู เอาตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยว แรงจังวะ เอาว่าเลเจนดารีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ได้ลองใช้บอลแข็งอะไรนี่เลย ฟินิกซ์เลือดริบหรี่มาก เราสามทางเลยเฮ้ยเทียวคีคีบคีคีบ โสดโนหนึ่งชื่อแบบ ตายไปหกรอบแล้วได้มาสี่คิวอะ ผมเป็นยืนเฝ้า เลนกลางคือ รำรำชาลอตลำ วางแท็บไว้ก่อนเปิดแมป โอ้โห โอ้โห ฮัลโหล แหลกแหลกโอ้โอ้ เอาตายหมดแล้ว ไม่ไหววะ ไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้น่าจะชนะได้อยู่ถึงไม่เอา โอ้โหทีนี้เถื่อนจัด ชนะ อู้ ชนะสักที วิตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณที่ดูจนจบนะฮะ